รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นประธานนะครับ ฝ่ายฆราวาสนะครับ
บ่แม่นหรอมั้ง
แห่พระ แห่พระ บ้านผมมาแห่นี่
โอ้ ครับ
ว่ามันแห่น่ะ แห่พระ
บวชอยู่ไสเนี่ยมันแห่
ในขณะนี้พระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญได้เมตตาธรรมเดินทางถึงบริเวณพิธีนี้นะครับ ได้มาประสบภาพพระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เมตตามาเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ เด้อ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ความเมตตาอันล้นฟ้าเหนือแผ่นดินนะครับ พระเดชพระคุณสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าก็ยังเมตตาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เด้อ มาเป็นประธานนะครับ วางศิลาฤกษ์นะครับ ศูนย์รับบริจาคโลหิตภาวนากิจจาทรนะครับ ผอ.ธีรพุทธนะครับ ต้อนรับหลวงพ่อนะครับ
กล่าวคำบูชา รัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตานะครับเจิมแผ่นศิลามงคลให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พระเดชพระคุณ
มะยังภันเต
สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ
วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
แต่ว่าก็เมตตานะครับมาร่วมงานนะครับ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ไม่มงคลเจิมอยู่บ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตอนแรกกับผมอาตมาภาพก็ไม่ได้คิดว่าพระเดชพระคุณจะมาได้นะครับสุขภาพไม่ดีนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
แต่ว่าก็เมตตานะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
คณะสงฆ์นะครับจะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā.
Majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ Nibbānapaccayo hotu. ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาหลวงตาเจ้าครูภาวนากิจจาทรได้ และก็กราบเรียนเชิญท่านณรงค์ศิลป์ ชัยศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง